วัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์นะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถกระบะตอนเดียวนะคะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Champ นะคะ ปี 2024 ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 7,000 เท่านั้นนะคะ ใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานอยู่แล้วคันนี้สุดเท่เลย ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ราคาสุดพิเศษ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะ มาชมรถตัวจริงได้ มาทดลองขับกันได้นะคะ รถสวยมากนะคะ แล้วเลขไมล์7,000 คือเช็คระยะตลอดเลยนะคะ ถือว่าได้น้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานนะคะ Hilux Champ คันนี้เพิ่งเข้ามามีคันเดียวด้วยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ รายละเอียดของตัวรถเดี๋ยวเก๋พาชมรอบคันกันเลยนะคะ มาดูที่ด้านหน้าของตัวรถ รถคันนี้แบบสวยใหม่มากนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ โคมไฟสวยๆเลยนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มานะคะ ด้านหน้าตรงนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์มา กันชนด้านหน้าก็ไม่มีร่องรอยการถูกชนใด ๆ แน่นอนนะคะ เป็น Hilux Champ นะคะ ใครที่เป็นสายนี้นะคะ เข้าป่าก็ได้นะ แต่คันนี้ได้เป็นขับ2นะคะ ได้เป็นขับ 2 แล้วก็มาดูตรงกระโปรงหน้ารถ ไม่มีร่องรอยบุบๆใด ๆนะคะ สันเหลี่ยมให้มาคมๆเลยนะคะ สภาพเดิมมากนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ นานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับตัวกระบะ Hilux Champ นะคะ ส่วนตัว ล้อนะคะได้เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานโตโยต้ายางเป็นยางบริดจสโตนนะคะ ให้ดูด้านในซุ้มล้อ คือรถโครงสร้างเดิมมาก ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ส่วนกระจกรถนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าด้วยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวแน่นอน เป็นรถที่ใช้งานง่ายนะคะ เป็นรถที่ใช้งานง่ายแน่นอนนะคะสำหรับ Hilux Champ คันนี้เดี๋ยวดูด้านในนะคะ ให้ความเท่มากๆ ใครที่ชอบกระบะนะคะ ที่มีการขนข้าวขนของแล้วมีความเท่ เก๋แนะนำเลยนะสำหรับ Hilux Champ นะคะ ด้านในกว้างขวางนะเป็นตอนเดียวนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง เกียร์ออโต้มีให้นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่จอนะ จะเป็นที่วางของวางมือถือได้นะคะ นี่แอร์เป็นแบบ manual มานะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้คอนโซลกลางถือว่ากว้างขวางนะคะ กว้างขวางมากๆ แล้วก็ใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริง ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถได้ แผ่นเพจยังอยู่ครบๆเลยนะคะคันนี้ถือว่ารถใหม่มากเลยนะคะ รถใหม่มากเลย แล้วดูดิ หลังกระบะวางข้าววางของได้เยอะนะคะ บางท่านเก๋เห็นนะ เอารถไปทำรถแคมป์นะ เอารถไปทำรถแคมป์แต่งเท่ๆนะคะคันนี้คือเหมาะมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับคันนี้ราคาก็สุดพิเศษ 499,000 บาทเองนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่านะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเก๋ได้เลยนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริง เข้ามาชมรถได้นะคะ รถสวยมากนะคะ รถสวยมากน้องป้ายแดงเลย แล้วที่สำคัญไมล์น้อยมากๆนะคะ ไม่มีโดนชนแน่นอนแล้วแข็งแกร่งนะคะ อึดถึกทนแข็งแกร่งด้วยนะคะ สภาพเดิมๆให้ดูแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านมาเห็นรถตัวจริงมากๆนะคะ เพราะว่ามันสุดคุ้มจริงๆนะคะ สุดคุ้มจริงๆกับคันนี้ได้เกียร์ออโต้ขับง่ายๆด้วยนะคะ อย่างที่เก๋บอกนะคะ ใครที่ชอบขนข้าวขนของคันนี้สามารถแต่งได้ด้วยนะคะ แต่งแบบเท่ๆเอาไปรถเป็นรถแคมป์นอนได้อีกนะคะ แล้วนี่นะคะด้านในของฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านมาพร้อมกับชุดแอร์แบ็กนะคะ แล้วด้านหน้านี่นะคะทุกอย่างออปชั่นต่างๆนะคะ ก็จะเป็นทรงกระบะนะคะ ทรงกระบะแบบนี้เลย คันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะ แล้วกุญแจไขได้เป็นกุญแจไขแบบธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้มาขับง่ายๆนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายๆ ถือว่าห้องผู้โดยสาร ห้องคนขับนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ถือว่ากว้างขวางนะคะ กว้างขวางมาก ตรงแผงข้างประตูตัวปรับกระจกเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เขาจะมีแต่งลายสีส้มนะคะ เป็นสีส้มเป็นพลาสติกสีส้มแบบนี้ ให้ความเท่ไปอีกแบบนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาชมรถตัวจริงได้นะคะ รถคันนี้โครงสร้างเดิมเลยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้อยู่ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะสำหรับ Toyota Hilux Champ นะคะ ราคา 499,000 บาท กับรถปี 2024 นะคะ ไมล์การใช้งานแค่ 7,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์อย่างที่เก๋บอกนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,000 นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 9,000 เท่านั้น เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเก๋ด้านล่างนะคะ โทรหาเก๋ได้เลย เบอร์โทรด้านล่างสามารถแอดไลน์ได้นะคะ แอดไลน์มาคุยกันอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักมาหาเก๋ได้นะคะ รถสวยมากๆนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไปแน่นอน เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะคะ หรืออยากเข้ามาชมรถแล้วอยากจัดไฟแนนซ์ที่นี่ เราก็มีเจ้าหน้าที่นั่งไฟเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ นั่งประจำอยู่ทุกวันเลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ กับเจ้า Toyota Hilux Champ คันนี้นะคะ สุดคุ้มแน่นอนน้องๆป้ายแดงด้วยนะคะ ไมล์ 7,000 กับราคา 499,000 บาทนะคะ สุดคุ้มมากๆ ถ้าสนใจคันนี้รีบทักรีบโทรหาเกดด่วนได้เลยนะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ เกดรับประกันได้เลยนะ วันนี้นะคะ เกดต้องขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะ เกดจะมารีวิวรถเข้าใหม่ๆนะคะ สภาพสวยๆ ให้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ